สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันสงกรานต์วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอ้โห สงกรานต์ปีนี้หลายๆคนก็ได้ไปเที่ยวไปสงอะไรนะกลับบ้านใช่ไหมเออ แล้วเนาะก็กลับไปดูว่า หิ้งพระที่บ้านเรามีอะไรเนาะ <laughs> ก็นะเมื่อคืนนี้ใครได้ชมคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยพระเครื่องในช่องของอาจารย์โอ๊ตนะครับ ก็คงจะพอจะเข้าใจนะครับว่าการเล่นหาพระเครื่องแล้วก็เรื่องราวของ ธุรกิจนะครับ ธุรกิจพระเครื่องที่ ผ่านมาในในระยะเวลา ห้า ปีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ คือเราสะสมศึกษาหรือว่าเรา ต้องการจะเก็งกำไรนะครับ ในการศึกษาพระเครื่องเนี่ยมันต้องใช้วิธีการศึกษาแบบโบราณคดีนะครับ คือมีการแบ่งยุค อันนั้นอันนั้นถูกต้องเลย นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะศึกษาโดยอาศัยตำหนินะมาชี้ว่าถูกผิดเนี่ย มันใช้ไม่ได้จริงๆ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยศึกษาพระเครื่องมานานแต่ไม่สามารถจะแยกแยะพระเก่าพระใหม่หรือพระแท้กับพระปลอมได้ เพราะอะไร เพราะเราไม่เข้าใจกระบวนการผลิตนะครับ กระบวนการผลิตมันคือ ต้น ต้นทางนะครับ ต้นทางของการที่จะทำให้เราเรียนรู้ดูพระได้ แต่ในเมื่อที่ เราเนี่ยไม่คิดจะเริ่มต้น เราคิดอย่างเดียวว่าโอ้พระนี้ต้องขายได้ขายได้ใช่ไหม ล่าสุดมีคน นะเข้ามาเข้ามาถามว่า สมเด็จหลังตาแผ่นดินนั้น ขายได้จริงเหรอขายได้ทุกที่เหรอเออคำตอบก็มีอยู่แล้วว่าพระสมเด็จหลังตราแผ่นดินเนี่ย ถ้าเราแยกความ เป็นพระแท้ได้ใช่ไหมครับจากกระบวนการผลิตเนื้อหาความเก่า เราก็สามารถที่จะรู้ว่าการผลิตในช่วงก่อน สองพันห้าร้อย เป็นเช่นไรใช่ไหมเนื้อหาความเก่าเป็นเช่นไร มีหลายๆท่านนะครับที่หลงเชื่อนะครับกับ การดูตำหนิ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าการดูตำหนิสวัสดีครับท่านบุญธรรมนะ สงกรานต์ปีนี้ขอให้มีความสุขนะครับ หลายๆคนยังไม่คิดนะครับว่า เราเรียนรู้พระได้จากการแยกความเก่า มันก็เหมือนกับการที่ เรารู้ว่าสิ่งไหนมันมี ในช่วงระยะเวลานั้นๆใช่ไหมครับถ้าจะมาบอกว่าคอมพิวเตอร์มันเกิดขึ้นมาเมื่อ ร้อยปีก่อน อันนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ก็คงจะคิดได้ใช่ไหมว่าไอ้คอมพิวเตอร์ในร้อยปีก่อนนี่มีไหม มันไม่มีครับมันมีแต่ อะไรลูกคิด คือลูกคิดน่ะมันเป็นต้นกำเนิดของการคำนวณก็เป็นต้นกำเนิดของคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับแต่พอมาเป็นเครื่องที่เสียบกับไอ้ ไฟฟ้าอันนั้นแหละครับมันจึงเป็นระบบการประมวลผลซึ่งมีโปรแกรมเข้ามาแล้วคอมพิวเตอร์เนี่ย ที่เราใช้เป็น personal computer จริงๆเนี่ยก็เริ่มมีมาตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กว่าใช่ไหมโดยบิลเกต ใช่ไหมครับเราเราจึงรู้ว่าอ๋อ พัฒนาการของ ซอฟต์แวร์พัฒนาการของ พี ซี คอมพิวเตอร์เป็นยังไงแล้วก็มันพัฒนามาเป็นโน้ตบุ๊กมาเป็นมือถือจนถึงปัจจุบัน เห็นไหมเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ อย่างเงี้ย คอมพิวเตอร์ก็ยังไม่มีใช่ไหมก็ก็เหมือนกับในอดีตเนี่ย เวลาเราเรียนหนังสือเนี่ย หลายๆท่านคงจะทันนะ ทันอะไรการใช้กระดานชนวนใช่ไหมกับดินสอชนวนอ่ะ อ่ะผมทันนะ <laughs> คือ ในตอนเด็กๆเนี่ยผมต้องย้ายที่เรียนไปหลายๆที่ก็ก็ยังยังทันอยู่แล้วต่อมาเนี่ยมันก็มีการนำสมุด จากดินสอก็พัฒนามาเป็นปากกาใช่ไหมการเรียนการสอนเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งปากกาในสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครรู้จักปากกาบิ๊ก ก็คงจะรู้นะว่าเออเฮ้ยมันเป็นยุคเมื่อสมัยสี่สิบปีก่อนน่ะ ใช่ไหมที่มีปากกาบิ๊ก อืม เห็นไหมแต่การศึกษาพระเครื่องเนี่ย ถ้าเราแยกความเก่าของยุคสมัยได้เนี่ยมันก็ง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเรามีตัวอย่างมาเทียบดู ใช่ไหมครับอย่างการการผลิตพระในปัจจุบันเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าพระเหรียญปัจจุบันเนี่ยจะไม่มีการเจาะรูห่วงแขวน ใช่ไหมอ่าอันนั้นเราก็รู้ว่าอ๋อ พัฒนาการการสร้างพระ เหรียญเนี่ยตั้งแต่ยุค สองพันห้าร้อยสี่สิบ ลงมาเนี่ยเขาเขาจะมีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไป ใช่ไหม แล้ว คำถามที่บอกว่าพระสมเด็จหลังตราแผ่นดินนั้นขายได้ทั่วประเทศหรือเปล่าสากลหรือเปล่าเขาไม่นิยมเหรอ ใครเป็นคนกำหนดความนิยม ใครเป็นคนกำหนดว่าไอ้นี้เนี่ยมันแท้ไม่แท้ใช่ไหมคือเราวันนี้เนี่ยเมื่อข้อมูลข่าวสารอะไรมันชัดเจนขึ้นผู้คนสามารถจะสืบค้นได้ง่ายขึ้น ในอดีตเราใช้ Search Engine คือ Yahoo ในการสืบค้นอ่าสวัสดีครับท่านเลี่ยมจันกระโทกอ่าหาดใหญ่ร้อนไหมครับตอนนี้ ครับขอบคุณครับท่านสมยศครับ เนี่ย มันก็ทำให้เราเข้าใจ แต่ สิ่งที่เราไม่เข้าใจเกี่ยวกับพระเครื่องคืออะไร คือเรากลัว กลัวว่าพระแท้ที่เรามีนั้นน่ะ มันจะขายไม่ได้ราคา เออ ไอราคาเนี่ยกลับกลายเป็นตัวกำหนด แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่า เหรียญ ลองเอาเหรียญกระสาบเนี่ยนะ เหรียญบาท เหรียญห้าสิบสตางค์ เหรียญสลึงเนี่ย สมัย สองพันห้าร้อย เนี่ย มาวางเรียงไปดู เพื่อนๆก็จะเห็นว่า อ๋อ เหรียญยุคเก่าเป็นอย่างไร แล้วพอมาเทียบกับเหรียญปัจจุบันเนี่ย เออ เห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีพัฒนาการ มันมีการเปลี่ยนแปลงในการกระบวนการผลิต ใช่ไหม เมื่อเรารู้ถึงเรื่องกระบวนการผลิตเนี่ย มันจะง่าย ง่ายมากที่จะเรียนรู้จะแยกแยะ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาคนที่เขาขาย คือการกำหนดว่านิยมหรือไม่นิยมเนี่ย มันอยู่ มันอยู่ที่กลไกของพ่อค้า ใช่ไหม ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย เราอยากจะเป็นคนขาย เราต้องมีความรู้ให้มากกว่า เพราะว่าเขาเรียกสิ่งนั้นว่า product knowledge ก็คือความรู้ในในสินค้าชนิดนั้นๆ อย่างคนขายมะม่วง ก็จะรู้ว่ามะม่วงนี้รับมาเท่าไหร่ นะ ขายได้เท่าไหร่ ถึงจะมีกำไร ใช่ไหม บวกค่าขนส่ง ค่าโสหุ้ยต่างๆแล้ว เออ ต้องขายกิโลละเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ ก็เช่นเดียวกัน ถ้าการค้าขายเนี่ย คุณลงทุนซื้อพระสิบล้าน คุณคิดดู ลงทุนซื้อพระสิบล้าน กับเล่นหุ้น เออ ซื้อหุ้นสิบล้าน มูลค่าเท่ากัน ความเสี่ยงของการเล่นหุ้น กับความเสี่ยงของการซื้อพระที่จะมาขายเนี่ย มันมีใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีความเสี่ยงเนี่ย เรายอมรับความเสี่ยงมันขนาดไหน ใช่ไหมครับ การศึกษา มันจะทำให้เรามีความรู้มีความเข้าใจในสินค้าหรือว่าในทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอยากจะเล่นหุ้น คุณก็ต้องมีความรู้เรื่องหุ้น ใช่ไหมครับ คุณอยากจะศึกษาพระเครื่อง คุณก็ต้องมีพระเครื่อง ผมเรียนให้ทราบเลยนะว่าช่องนิรันดร์คนพันเอ็กซ์เนี่ยครับ เป็นช่อง YouTube ที่ เรานำ คลิปของ อาจารย์ผู้ที่มีความรู้มีความเข้าใจนำมาเผยแพร่ แล้วก็นำเสนอ ความคิดเห็นสู่สาธารณะว่าอะไรเป็นสิ่งที่ ผู้ศึกษาผู้เรียนรู้เนี่ย ต้องทำความเข้าใจ แต่การที่จะตัดสินว่าเล่นหรือไม่เล่นเนี่ยมันอยู่ที่เพื่อนทุกคนนะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนที่ชอบ สะสมชอบเล่นหาใช่ไหมเราก็ต้อง ทุ่มเททรัพยากรความรู้ความสามารถของเราในการเรียนรู้หาข้อมูล เมื่อเรารู้ว่าของที่เรามีเนี่ยมันแท้แล้ว เราก็ไปหาข้อมูลว่าเกจิอาจารย์ท่านนั้นท่านที่ทำเนี่ยเป็นใครเป็นลูกศิษย์ใครใช่ไหมแล้ว ค่านิยมอยู่ที่เท่าไหร่ คือหลายๆคนยังถามผมว่าพระอย่างนี้เล่นไหมราคาเท่าไหร่ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆเคยเห็นว่าเขามีการซื้อขายกันเท่าไหร่ยังไงเพื่อนๆก็ต้องไปเอาตรงนั้น มาเป็นตัวกำหนด คืออย่างผมเนี่ยผมเล่นเหรียญกระสาบนะใช่ไหมเหรียญที่เกรดเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการประมูลเท่าไหร่เนี่ยอย่างอย่างเอื้อเสรีครั้งที่หกสิบสามที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้ว่าเหรียญ แบบไหนที่เขาประมูลกันในราคาเท่าไหร่ใช่ไหมเออเราก็ไปเก็บข้อมูลไว้อ๋อเขาซื้อขายกันขนาดนี้เป็นเหรียญเกรดแล้วถ้าไม่เกรดล่ะ ใช่ไหมราคามันควรจะลดลงไปเท่าไหร่ยังไงใช่ไหมอย่างเหรียญปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะห้าสิบสตางค์ตัวหนา ปัจจุบันเนี่ยหาสวยๆยากใช่ไหมแต่ขอให้เจอเท่านั้นเองในขณะที่เหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ ราคามันทะลุหลักหมื่น แต่เหรียญห้าสิบสตางค์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเนี่ยราคายังอยู่หลักพัน อ่าถ้าถ้ามองในแง่ของมูลค่าในอนาคต เป็นผมนะ ผมจะหาเก็บเหรียญ ตัวหนาห้าสิบสตางค์สองสี่เก้าสาม เพราะว่าอะไรระยะเวลาเขาอะหกสิบเก้า หกสิบแปด หกสิบเก้าปีนะครับและสภาพสวยๆนี่หายาก เมื่อเทียบกับ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสามสิบ ใช่ไหมเออ สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ย เหรียญเพิ่งจะอายุสามสิบกว่าปีแต่ทำไม ราคามันโด่งไปเป็นหลักหมื่นอันนี้แหละมันอยู่ที่ ของนั้นน่ะ คนขายเขามีจำนวนมาก ใช่ไหมเขาก็เลยกำหนดมันได้มากได้ง่ายเช่นเดียวกันกับพระเครื่อง พระเครื่องที่สภาพสวยสมบูรณ์และก็หายาก ตัวนี้แหละคือสิ่งที่จะเป็นตัวกำหนดส่วนค่าความนิยมเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะเอาไปขายให้ใครใช่ไหม คนที่เขาเล่นหาเนี่ยมันแบ่งเป็นหลายหลายพวกนะเออพวกที่เล่นเกจิคณาจารย์พวกที่เล่นพระกรุพวกที่เล่นพระสมเด็จ ล่าสุดนะครับเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยมีคนมาถามว่า สมเด็จ ราคาสิบล้าน มีการซื้อขายกันจริงหรือเปล่า อันนี้เนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นใช่ไหมแต่เราเห็นว่าเขามีคลิปออกมาว่าโอ้โห เซียนคนนี้ไปซื้อพระจากคนนั้นเป็นสิบล้าน แล้วท้ายที่สุดไปไปมามา โป๊ะแตกความจริงก็ปรากฏว่ามันเป็นการสร้างคอนเทนต์เป็นการสร้างละครขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับคือทั้งสองคนเน่ยเขารู้จักกันแล้วเขาก็เปิดช่อง YouTube ขึ้นมาเพื่อที่จะทำคลิปลงมาให้เห็นว่ามีการซื้อขายกัน คือถ้ามันเป็นความจริงอ่ะเพื่อนๆถ้ามันเป็นความจริง อย่างที่มีการซื้อขายกันจริงๆเนี่ยลองดูว่า มีการประมูลแล้วก็มีการบันทึกราคานั้นไว้จริงหรือเปล่าใช่ไหม อันนี้แหละมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราเข้าใจนอกเหนือจากสิ่งอื่นใดนั้น ความสามารถของตัวเราที่จะคัดแยก ความเป็นของแท้ของเลียนแบบ เราต้องเรียนรู้ครับ เมื่อไหร่ที่เรายังคิดว่ามันเป็นเรื่องยาก มันก็ไม่สามารถที่จะค้นพบความจริงอย่างวันนี้เนี่ย ผมได้ค้นพบความจริงว่า พระแบบไหนที่เราควรจะหาเราควรจะเก็บ ใช่ไหม แล้ว อะไรที่มันไม่ใช่อ่ะเราก็ไม่หาเราก็ไม่เก็บ คือเราแยกความเก๊ได้แล้วคนที่มาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเขาเล่นพระไม่เป็น อย่างคำคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ที่ยอดฮิตเลยเอ๊ะทำไมพวกเซียนใหญ่ๆอ่ะถึงได้บอกว่าเป็นเก๊เก่าเก๊เก่าอ่ะ เก๊ท่าพระจันทร์อ่ะ เออเพื่อนๆเคยเคย เคยคิดไหมว่าเอ๊ะ ตกลงตลาดพระท่าพระจันทร์เนี่ยมันเริ่มมีตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เขาเริ่มเอาของเก๊มาขายเพราะในอดีตเนี่ย คนทำพระเก๊เนี่ย เขาจะไม่ทำขายเลย ใช่ไหมเขาจะเริ่มทำขายที่ส่งที่ท่าพระจันทร์หรือว่าส่งที่ตลาดไอ้ นครปฐมหรืออะไรเนี่ย เมื่อไหร่ ใช่ไหมตลาดท่าพระจันทร์เนี่ย เริ่มมีก็หลัง สองพันห้าร้อยสิบหก ใช่ไหมถึงจะเริ่มมีการเอาพระเก๊ไปขาย และก่อนหน้านั้นอ่ะมันไม่มี พอมันไม่มีตลาดนัดท่าพระจันทร์แล้วเขามาบอกว่ามีการ ไปซื้อพระเก๊ที่ท่าพระจันทร์ ในยุคก่อน สองพันห้าร้อย อ่ะ เพื่อนๆยังจะเชื่ออีกเหรอ <laughs> ว่าว่าเหตุการณ์เช่นนั้นมันมีจริงอะครับ อ๋อท่านบุญธรรมกำแต่งบอกว่าสิ่งที่ผมทำอยู่นั้นชอบมากและอยากให้ทำไปเรื่อยๆ โอ้ขอบพระคุณครับท่านท่านท่านพี่บุญธรรมกำแต่งอันนี้ก็จะทำไประยะหนึ่งอะครับเพราะว่าหลังจากที่ดูพระเป็นเล่นพระได้แล้วเราก็จะเก็บในเพราะเราส่วนที่เราชอบเพราะจริงๆแล้วผมชอบเหรียญกระสาบมากกว่าพระเครื่องแล้วพระเครื่องที่เก็บเนี่ยเราเก็บเฉพาะส่วนที่รู้อ่ะส่วนที่รู้มีอะไรอ่ะหลวงปู่บุญอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าหลวงพ่อเงิน พระสมเด็จและอะไรอีกหลวงปู่สุขใช่ไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในประเทศไทยเราเนี่ยมีเกจิคณาจารย์มากมายเราชอบแบบไหนเราศึกษาแบบนั้นเราหาเราหาพระแท้ๆมาดูแล้วเราจะเข้าใจ ปัญหาที่เราพบเจอบ่อยที่สุดก็คือว่า ไม่รู้ช่วยดูให้หน่อยแท้ไหมคือ จริงๆนะ เพื่อนๆเชื่อไหมว่า สามปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้พัฒนาตัวเองด้วยการดูคลิป ของอาจารย์โอ๊ตนะที่เอาพระมามาให้ดูว่าพระเก่าเป็นอย่างไรแล้วก็ตัดต่อคลิปตัดต่อคลิปแล้วเราดูบ่อยๆพอดูบ่อยๆนี่มันซึมซับโดยอัตโนมัติไงทำให้เราแยกแยะได้ว่าอ๋อถ้าเป็นเหรียญเนี่ย นะเหรียญถอดมันเป็นอย่างไร เนี่ยวันนี้ก็มีวันนี้มีคนเอานาค ปกจ้อยหลวงปู่ทิมที่บอกว่าเนื้อทองคำชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งจุดสาม กรัม นะครับโอ้โห แต่ ปัญหาคืออะไรปัญหาคือเพื่อนสมาชิกคนนั้นแยกไม่ออกว่า เป็น เป็นนาคเป็นปกจ้อยอ่ะที่ถอดมาหรือว่าเป็นปกจ้อยต้นต้นแบบใช่ไหมครับคือ ดูไม่ได้อ่ะ คือ คือจะให้ผมตอบในคอมในในคอมเมนต์ของเขาเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้นะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาไปเช่ามาเท่าไหร่ใช่ไหมเออ พอพอเราบอกไปปุ๊บเขามีปัญหากับคนที่เขา คนขายพระ ใช่ไหมแล้วเราอยู่ตรงนี้เราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรกับเขา พานจะจะจะ โดน <laughs> ลูกหลงไปด้วยใช่ไหมครับเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งกระดูกแขวนคอถ้าเพื่อนๆยังดูพระไม่เป็นอย่าเพิ่งรีบ ไปซื้อไปเสียเงิน เหมือนทองคำอ่ะ บาทละสามหมื่นถ้ามีคนมาขายคุณอ่ะ พันสองพันเพื่อนๆคิดว่ามันจะเป็นทองแท้หรือเปล่า ใช่ไหมครับพระที่มีมูลค่าการซื้อขายเนี่ยถ้าเราศึกษาเราติดตามจริงๆเราก็จะรู้ว่าเขาซื้อขายกันเท่าไหร่อย่างไรมันมี สถานที่มีหลายๆที่เลยให้เราได้สืบค้นใช่ไหมลองเข้าไปดูว่าราคาซื้อขายในเว็บ U Amulet เท่าไหร่เว็บ G เขาประมูลกันไปเท่าไหร่หรือว่าอาจารย์โอ๊ตเนี่ยที่เขาไลฟ์สดเขามีการประมูลนี่เท่าไหร่เท่าไหร่เราก็จะพอรู้ใช่ไหมแล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากจะขายผมชี้ชัดให้เลยชี้ชี้ช่องให้เลยว่า คุณอยากจะขายเนี่ยคุณจะต้องไปทำยังไงก็คือหนึ่งถ่ายรูปให้มันชัดๆใช่ไหมคือไอ้วิธีการถ่ายรูปพระที่อยู่ในกรอบเนี่ยอย่าทำ อย่าทำเลยเพราะมันดูไม่ได้ เวลาเขาส่องดูพระเนี่ยขนาดขนาดที่อะไรส่งรูปมาเนี่ยเซียนพระหลายๆคนยังบอกเลยว่าเออ มันน่าสนใจนะถ้ามีเวลาเอาพระมาให้เขาดูได้ไหมเพราะว่าเขาจะต้องส่องดูด้วยตัวเองใช่ไหมครับคือรูปภาพเนี่ยมันบอกความเหมือนได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความเก่า มันดูไม่ได้ เมื่อมันดูไม่ได้เนี่ยมันต้องเห็นองค์จริงและการที่จะเสียเงินซื้อเนี่ยใช่ไหมเราต้องมีความรู้ ล่าสุดผมไปดูช่องของอาจารย์สมชายน้อยสาครนะครับอาจารย์สมชายน้อยสาครก็ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ การลักษณะของพระแท้ว่าเป็นอย่างไรเนี่ยพอเราดูไปแล้วเราก็คิดตามเพราะอาจารย์สมชายเนี่ยจะไม่นำพระมาให้เราดูแต่ให้เราเนี่ยใช้สติในการคิดตามไปว่าอ๋อ ไอลักษณะของการที่เกิด ขอบ ขอบกระจกเนี่ยมันเป็นลักษณะของพระถอดพิมพ์แต่พระถอดพิมพ์เนี่ย เราต้องเข้าใจนะว่ายุคสมัยของการถอดพิมพ์เนี่ยมันเกิดมันมีมานานใช่ไหมเอาพระแท้มาถอดพิมพ์ก็คือ เป็นพระเกจิหรือว่าพระลูกศิษย์ที่ทำถอดพิมพ์มาเรื่อยๆ ใช่ไหมเมื่อเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาแยกตามความเก่าของเขาและความเก่าแยกได้ยังไงก็ต้องเอาพระทั้งหมดทั้งมวลที่เรามีมาวางเรียงๆกันแล้วก็ดูว่ากระบวนการผลิต ใช่ไหมกระบวนการผลิตพระก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ยแม่พิมพ์เขาเป็นอย่างไร มันจะไม่ลึก นะแขนมันจะไม่ตั้งฉากขอบกระจกมันจะไม่ตั้งตรงเป็นสันนะและเนื้อพระเนี่ยมันก็จะไม่แน่นเปี้ย ใช่ไหมเออเพื่อนๆลองไปดูว่าพระที่หลัง สองพันห้าร้อย เนี่ยที่เรามีเป็นพระกฐินพระผ้าป่าเนี่ย เห็นไหมรูปแบบของเขาเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือของเขาที่สร้างพระ มันมันทันสมัยใช่ไหมอย่างที่ผมบอกว่าขอบเนี่ยมันเรียบตึง เออ ใช่ไหมคือทุกวันนี้เนี่ย เรายัง เรายังเชื่อว่าคนที่ขายพระจนรวยเนี่ยเป็นเทวดา แต่ความเป็นจริงแล้วเขาก็คือเซลแมน เซลแมนขายรถที่รวยเนี่ยไม่ใช่เทวดาใช่ไหมหรือว่าเซลล์ที่ขายอะไรก็แล้วแต่ ใช่ไหม เออ แต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของความเก่าในการเรียนรู้ในการจำแนกไอ้ความรู้ต่างๆที่เพื่อนๆมีมาในอดีตเนี่ย ในการประกอบสัมมาอาชีพต่างๆเนี่ยเรามาดัดแปลง ใช้ในการจำแนกคัดแยก มันจะทำให้เรารู้เข้าใจง่าย นอกเหนือจากนั้นก็คือว่าความเชื่อมั่นศรัทธาของเราที่มีอยู่เกจิคณาจารย์หรือว่าพระใดๆก็แล้วแต่ ถ้าเราดูเป็นแล้วใช่ไหมเราดูเป็นแล้ว เราก็ ไม่ต้องไปพึ่งใครแล้ว ไม่ต้องไปถามใครเลยว่ามันจะแท้ไหมเออชอบซื้อ หลายๆคนบอกว่าก็เล่นยังเขาเล่นยังไงก็เล่นอย่างนั้นไปสิชอบแบบไหนก็ แล้วมันจะมีมาตรฐานได้ยังไง เออในเมื่อมาตรฐานของการผลิตเนี่ย มันจะต้องเป็นตัวกำหนด ใช่ไหมว่ายุคสมัยของการสร้างเป็นเช่นไรตราบใดที่เรายังเชื่อว่าตำหนิ ตำหนิเนี่ยสามารถจะแยกพระเก๊พระแท้ได้อันนั้นมันได้แค่กระผีกนะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนๆเข้าใจกระบวนการผลิตเข้าใจว่าการสร้างเหรียญมันมีมาเมื่อไหร่ ใช่ไหมเพื่อนๆก็จะรู้แล้วความนิยมของการศึกษาสะสม มันขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละ ใช่ไหมไม่ใช่ว่าคนขายพระจะมาบอกว่าพระอันนั้นอ่ะมันนิยมอันนี้ไม่นิยม ล่าสุดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เหรียญหลวงพ่อสุด หนึ่งเจ็ดบล็อกที่ไม่คีบบุหรี่อ่ะเป็นบล็อกที่หลวงตาจงได้สร้างถวายให้กับหลวงพ่อสุดเพื่อจะใช้แจก ใช่ไหม จนถึงวันนี้เนี่ยหลายๆคนก็ยังงงยังคิดว่าเป็นพระเก๊ แต่อธิบายไม่ได้ว่ามันเก๊ยังไงอ่า ถ้าเราเห็นของจริงเนี่ยเราจะรู้ว่ากระบวนการผลิตหูเจาะมันเจาะครั้งเดียวหรือเปล่าหูยับหรือเปล่ามีร่องรอยของการถอดซิลิโคนหรือเปล่าเห็นไหมเส้นต่อยันเนี่ย มันจะเป็นตัวบอกเลยนะว่าบล็อกแกะสดหรือเปล่าหรือเป็นบล็อกที่ถอดมา อย่างอาจารย์โอ๊ตเขาบอกว่า มีวาระการสร้างหลายวาระไม่ใช่วาระเดียวแต่ที่คนขายพระเนี่ย เขาบอกเราเขาบอกจำกัดให้มันเหลือน้อยเอาเฉพาะส่วนที่เขามีใช่ไหมอ้าวผมถามคุณเถอะ คนที่เขาจะขายเนี่ย เขาก็ต้องการขายแพงใช่ไหม ใช่ไหมซื้อถูกขายแพงเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเวลาถ้าเพื่อนๆอยากจะขายพระเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่มีความรู้เพื่อนๆส่งรูปพระมาถามว่าแบบนี้เล่นไหมขายเท่าไหร่ ใครจะกล้าตอบอ่ะ ใช่ไหมอ้าวถ้าผมบอกราคาแพงไปคุณเอาไปขายไม่ได้อ้าวคุณก็จะด้อยค่าพระถ้าผมบอกราคาถูกไปคุณก็บอกว่า อะไรนะ มั่ว <laughs> ใช่ไหมเพราะฉะนั้น พระบางอย่างที่เราไม่สนใจเราก็ไม่รู้เราก็ คือมันไม่มีใครรู้ทุกทุกเรื่องทุกราวหรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้น เอาที่ชอบเอาที่สนใจอย่างผมเก็บเหรียญนะผมก็ชอบเหรียญที่รูปแบบสวยๆมีประวัติชัดเจนใช่ไหม เออแล้วก็จำนวนการผลิตที่มันน้อย เรารู้ได้ไงก็เราศึกษาจากคู่มือนะแล้ว เมื่อเราศึกษาคู่มือเราก็ไปตามดูว่า จำนวนผลิตเขามีเท่าไหร่และสภาพของเขาเป็นเช่นไรใช่ไหมครับก่อนที่จะเล่นหาสะสมพระเครื่องเราต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยอยากได้แบบไหนชอบแบบไหนนะครับ สงกรานต์นี้ขอให้ทุกท่านนะครับเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ กดไลค์ใช่กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระ